โอ้เราสิงสาราสัตว์ทั้งหลายมานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้เจ้าไดโนเสาร์ยืนเฝ้าอยู่ทุกตัวเลย ครับวันนี้เรา จะมาจับ นี่เราจะมาแนะนำนะฮะเจ้า ควายตัวนี้เราได้มาใหม่นะครับแข็งแรงบึกบึนมากเลย โอ้ปล่อยให้เดินตรงหญ้าเดินได้หรือเปล่าจะมีตัวไหนเดินได้ นี่ก็ควายเหมือนกันนะครับ ควายตัวนี้ แก่แล้วเดินไม่ได้แล้ว นะครับ แล้วก็นี่ควายอีกตัวหนึ่งควายมีของเรามี3ตัวนะครับไปเลย ตัวนี้ก็ หมดแรงซะแล้ว นี่แล้วก็นี่ตัวหนึ่งเจ้าช้าง เจ้าช้างนี่ก็หมดแรงไปแล้วนะครับเดินไม่ได้แล้ว ยังมีเจ้าช้าง ช้างสีเงินของเรานะ โอ้ไปเลย มอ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  โอ้โหเดินไม่ได้ตัวเลย หรือว่าเป็นที่ สนามหญ้ามันก็เลยเดินไม่ได้ นี่เดินบนหลังช้างไปเลยขึ้นหลังช้างไปเลย อ้าว ลุยกับไดโนเสาร์ แล้วก็นี่ช้างอีกตัวหนึ่งนะถ้าเปิดกลางคืนจะสวยมากนะเพราะว่ามันมีไฟ นี่ชนกับไดโนเสาร์เลย ไปเลย และนี่ อีกตัวก็เป็นม้าลายนะครับ ม้าลายม้าลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดตรงไหนวะม้าลายเปิดตรงไหน ลองมอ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 ไม่ไปไหนเลย โอ้ นี่ช้างน้อยของเราตัวสุดท้ายนะครับ มี ช้างน้อยของเรา โอ้โหช้างน้อยของเราแข็งแรงมากเลย นี่ งั้นจับนอนหงายกันดิ นี่มอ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  นี่ นอนดิ้นกันเลยทีเดียว อันนี้ท่าอะไรเอ่ย ออกกำลังกายกันหน่อยแล้วกายบริหาร มานอนออกกำลังกาย โอ้โห โอเคทุกคนฝากไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ